大家好สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับเราชื่อนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนะวันนี้นักเรียนชั้นป .1 นะคะ เราชื่อจะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนบทที่ 10 นะคะ บทที่ 10 ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่บทที่ 10 เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม เป็นทั้งคำศัพท์นะคะ แล้วก็เป็นตัวพินอิน ตัวจือชื่อชื่อรือนะคะวันนี้เราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับตัวจือชื่อชื่อรือนะคะดูคำที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่ง อ่านว่าจื่อนะคะจื่อที่แปลว่ากระดาษนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามเหล่าชื่อ จื่อ จื่อ จื่อแปลว่ากระดาษนะคะ แปลว่ากระดาษ ต่อมาชื่อ ชื่อนะคะชื่อแปลว่า กินหรือทานนะคะ นักเรียนสามารถเขียนภาษาไทยลงไปในหนังสือเรียนได้เลยนะคะคำอ่านเฉยๆก็ได้นะคะ ตัวสีแดงเพราะว่าความหมายนักเรียนดูจากรูปภาพก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่เขียน ก็ให้เขียนแต่ตัวหนังสือที่เป็นสีแดงนะคะ อย่างคำแรกจื่อนักเรียนเขียนจื่อลงไปเลย แปลว่ากระดาษนะคะ ต่อมาชื่อนะคะชื่อแปลว่า กินหรือทานนะคะฉือ ฉือฉือแปลว่า10นะคะ มีดอกไม้อยู่10ดอกนะคะฉือแปลว่า10ต่อมารื่อนะคะรื่อแปลว่า ดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะเรามาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ จื่อ จื่อนะคะจื่อแปลว่า กระดาษ ต่อมา ชื่อ ชื่อ ชื่อแปลว่า กินหรือทานนะคะ ต่อมาค่ะฉือ ฉือ นะคะฉือแปลว่า10รื่อ รื่อนะคะรื่อแปลว่า ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะหน้าถัดมาตรงนี้หนูไม่ต้องไปเขียนอะไรนะคะ อันนี้เป็นการฝึกอ่านเฉยๆ ต่อมาในส่วนนี้เป็นการฝึกสะกดและก็ฝึกอ่านนะคะ ไม่ต้องเขียนความหมายหรือว่าอะไรลงไป อันนี้เราชื่อจะอ่านให้ฟังนะ จื่อชื่อจื่อนะคะมันออกเสียงคล้ายๆกันเลยใช่ไหมจื่อชื่อจื่อ สือชื่อสือ ชีจือจือชื่อ ชี่ชื่อจื่อ อีกครั้งหนึ่งอันนี้เราชื่ออ่านให้ฟังนะคะ จื่อชื่อจื่อ สือชื่อสือ ชีจือจือชื่อ ชี่ชื่อจื่อ นักเรียนจะสังเกตว่าในส่วนนี้เนี่ยมันจะอ่านออกเสียงคล้ายๆกันนะอาจจะเป็นพยัญชนะแล้วก็วรรณยุกต์เท่านั้นที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เป็นการฝึกอ่านแล้วก็ฝึกสะกดไม่ต้องเขียนอะไรลงไป ส่วนในส่วนนี้นะคะจะเป็น ฝึกสนทนานะคะถ้าเราชื่อเขียนตรงสีเหลืองๆเห็นไหมลูกถ้าสีเหลืองนะคะเป็นความหมายหรือคำแปลของประโยคถ้าสีแดง ก็จะเป็นคำอ่านของประโยคนั้นนะคะ เด็กคนนี้เขาปิดตาใช่ไหมคะเขากำลังทายเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่า我是谁我是谁ฉันคือใครใช่ไหม我是谁ฉันคือใครเวลาที่นักเรียนจะถามนะคะว่าอาจจะทายเพื่อนว่าฉันเนี่ยเป็นใครใช่ไหมหนูก็จะพูดว่า我是谁นะคะ我是谁แต่ถ้าเราถามว่าคุณเป็นใครเราก็จะเปลี่ยนจาก我เป็นหนีนะคะที่มาจากคำว่าหนีห่าวเอง ถ้าถามว่าคุณเป็นใครหนีชื่อ谁แต่ประโยคนี้ถามว่าฉันคือใคร我是谁นะคะแปลว่าฉันคือใคร ต่อมา你是เฟินผู้ชายคนนี้ก็บอกแล้วว่า你是เฟินคุณคือเฟิร์นเฟิร์นบอกว่าไง คนนี้ใช่เฟิร์นไหมเขาบอกปู่ตุ้ยนะคะปู่ตุ้ยก็แปลว่าไม่ใช่นะคะ เอาใหม่นะประโยคนี้เขาบอกว่า你是เฟิร์นคุณคือเฟิร์นใช่ไหม เขาบอกปู่ตุ้ยนะคะปู่ตุ้ยคือไม่ใช่ ปู่ตุ้ยเป็นประโยคปฏิเสธนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่เขาบอกปู่ตุ้ยก็แปลว่าไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าบอกว่าตุ้ยก็คือใช่นั่นเองอันนี้ปู่ตุ้ยปู่แปลว่าไม่นะคะปู่ตุ้ยคำนี้แปลว่าไม่ใช่นะคะ ต่อไปค่ะ เขาก็เดาอีก你是丽丽你是丽丽คุณคือลี่ลี่ใช่ไหมเขาบอกตุ้ยชื่อวอโอเคใช่แล้วคือฉันเองอะไรแบบนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งนะ คำนี้ก็คือเหมือนเป็นประโยคว่ากำลังเดาอยู่นั่นเอง ใช่คนนั้นคนนี้ไหมนะคะ你是丽丽เธอคือลี่ลี่ใช่ไหมเขาบอกตุ้ยตุ้ยแปลว่าใช่แล้วถูกต้องชื่อวอก็คือใช่ฉันนั่นเองหรือตอบว่าใช่แล้วเฉยๆก็ได้นะคะ ในส่วนนี้หนูสามารถเขียนคำอ่านสีแดงนะคะแล้วก็ความหมายตรงสีเหลืองลงไปได้นะคะ แล้วก็ไปฝึกอ่านเองก็ได้เนาะไปฝึกอ่านเองใช้คลิปวิดีโอเราชื่อในการเปิดได้นะคะเพราะว่าเราชื่อตั้งเป็นสาธารณะนักเรียนสามารถเข้าไปฝึกอ่านฝึกแปลได้เลยนะคะในคลิปวิดีโอ เสร็จหรือยังคะถ้าไม่เสร็จให้คุณครูกด stop นะคะแล้วก็นักเรียนก็เขียนตามนะ ต่อมาค่ะคำศัพท์ในบทเรียนนี้นะคะทั้งหมดก็จะมี ชื่อกินหรือรับประทานนะคะสือ สิบ ชื่อพระอาทิตย์เฉยใคร ปู้ไม่ ตุ้ยถูกปู่ตุ้ยไม่ถูก โอ้นั่นไงเหมือนเป็นคำอุทานนะคะว่า อะไรแบบนี้นะคะ คำว่าตุ้ยกับปู่ตุ้ยนะคะถูกหรือไม่ถูกหรือว่าเราบอกว่าใช่กับไม่ใช่ก็ได้นะคะ โอเคต่อมาค่ะ ในส่วนนี้เป็นการฟังแล้วก็หนูก็ วงกลมนะคะคำที่ได้ยินในแต่ละข้อนะคะข้อที่หนึ่ง เหล่าชื่อพูดว่า ชื่อ ชื่อ คำว่าชื่อคือคำไหนให้หนูวงเลยนะคะชื่อ หนูคิดว่าจะเป็นคำนี้หรือเปล่าหรือคำนี้นะคะ ชื่อ ต่อมาคำที่สองนะคะข้อที่สอง จื่อ จื่อนะคะจื่อ จื่อคือคำไหนหนึ่งหรือสองหนูก็วงเลยนะคะวงได้หนึ่งอันนะ ต่อมาข้อสามค่ะรื่อ รื่อนะคะรื่อชื่อแปลว่าอะไรเอ่ยเมื่อกี้นี้พระอาทิตย์ใช่หรือเปล่า ต่อมาข้อสี่ ข้อสี่เราชื่อบอกเชอ เชอนะคะเชอ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะเฉอ เฉอ เฉอ ข้อ6ชู ชู ชู ทีนี้เสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกันอย่างข้อ1ชื่อนะคะชื่อ เฉลยนะคะ คือคำที่สองนะคะถ้าคำแรกอ่านว่าฉือนะคะอันนี้อ่านว่าชื่อ ต่อมาข้อ2เราชื่อบอกว่าจื่อนะคะจื่อที่แปลว่ากระดาษก็คือข้อ1นั่นเองนะคะ ถ้าคำนี้อ่านว่าชื่อค่ะ ต่อไปข้อ3ข้อ3ชื่อบอกรื่อ รื่อนะคะรื่อ รื่ออยู่นี่นะคะ ต่อมาข้อ4เชอนะคะเชอเชอคือ ข้อ2ต่อมาข้อ5ค่ะ เฉอ เฉอนะคะเฉอ เฉออยู่นี่นะคะ ต่อมาข้อ6ชู ชูนะคะชู คือเลข1นะคะคือข้อ1โอเคในส่วนนี้เด็กๆมีใครทำถูกต้องหมดเลยไหมคะเก่งมากปรบมือให้ตัวเองส่วนใครผิดบ้างนะคะถูกบ้างก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการฝึกการฟังนะคะ ในส่วนต่อมาค่ะ ตรงนี้ให้หนูเขียนตามรอยปะนะคะตามรอยปะให้สวยงามนะคะ บรรจงนะคะเต็มบรรทัดตามเขาเลยเขียนให้สวยงามนะคะ ส่วน ในส่วนนี้นะคะในส่วนนี้จะเป็นการเติมคำนะคะเติมคำเนื่องจากว่าเราเข้าใจว่าป.1 นะคะน่าจะเขียนภาษาจีนเป็นสิ่งที่ยากเนาะให้หนูใส่หมายเลขก็ได้นะคะอย่างข้อ1หนี่ชื่อจุดๆนะคะอันนี้ก็คือทำไมต้องใส่ชื่อคนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ชื่อคนเป็นประโยคคำถามนะคะประโยคคำถามให้หนูถามว่าคุณคือใครก็ต้องตอบว่า你是谁คำว่า谁คือข้ออะไรคะ อันนี้ต้าหลงเป็นชื่อคนอันนี้谁อันนี้我是เฟิร์นนะคะ谁แปลว่าใคร ก็เอาหมายเลข2มาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ我是จุดๆเขาบอก ฉันคือใครฉันคือต้าหลงนะคะต้าหลงก็หนูเอาชื่อต้าหลงหมายเลข1มาใส่นะคะ你是丽丽吗คุณคือลี่ลี่ใช่ไหม เขาตอบปู่ตุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่我是เฟิร์นนะคะฉันคือเฟิร์นนะเฉลยอยู่นี่แล้วนะคะ ให้หนูนำตัวเลขมาใส่หรือใครอยากเขียนภาษาจีนกำกับไว้ก็ได้นะคะ ใครอยากเขียนภาษาจีนก็เขียนส่วนใครที่ เขียนไม่ได้ก็ใส่หมายเลขไว้ก่อนนะคะเราให้อภัยเนาะ โอเคนะคะวันนี้ ส่วนสุดท้ายจะเป็นการเขียนเหมือนเดิมเนาะเขียนตามรอยปะเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะคะเหมือนอันนี้เลยนะคะให้หนูเขียนตามรอยปะนะคะให้สวยงามนะวันนี้นะคะป.1 มีเท่านี้นะบทที่10นะคะอย่าลืมเขียน ให้สวยนะคะเดี๋ยวเวลาที่เราชื่อตรวจนะคะเวลาเราชื่อเรียกตรวจก็จะได้ตรวจให้คะแนนเยอะๆนะเขียนให้สวยตั้งใจนะคะ คำแปลคำอ่านอย่าลืมเขียนนะคะโอเคสำหรับวันนี้ เราชื่อเอาไว้เท่านี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมทำให้เสร็จนะคะบ๊ายบายใจเจียน